กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมผู้ใช้ Facebook ในนาม ฮิมุระไทยเคนชินก็มีงานใบดาบ Limited Rare Item มานำเสนอนะครับนี่คือใบดาบ ขนาดคาตานะนะครับ เป็นเหล็ก 1060 ตีทบ ดามัสกัสนะครับ นี่ตีทบแต่ว่า ทางเราก็ขัดใสไว้ให้แบบเนียนๆใสๆอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมครับสะท้อนก้อนเมฆสะท้อนใบหญ้า ทำลายฮาร์มอนขัดขุนเทียมนะครับลายฮาร์มอนเทียมขัดขุนเทียมนะครับ นี่ เป็นลายโซกุฮะนะครับหรือท่านใดไม่ชอบจะสั่งให้เรา เอาฮาร์มอนเทียมแล้วก็ขัดขุนเทียมออกก็ได้นะครับ ขัดเป็นใบใสหมดเลยหรือว่าจะขัดดึงลายฮาร์มอนนูนๆโหดๆหรือว่าจะขัดดึงลายตีทบนูนๆโหดๆขึ้นมาแทนที่เลยก็ได้นะครับ นี่ปลายดาบเป็น O-kisagi นะครับปลายแหลมนะครับนี่ โซกุฮะจะลดปลายเลย แล้วก็ขัด คิสกิ เทียมให้ ตามแบบฉบับ ดาบญี่ปุ่นโบราณเลยนะครับ ขัดล้อ เรียกว่าขัดล้อเลียนแบบ ขึ้นมานะครับนี่ดาบเงาขัดใส โอเชะ วิงวับอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะท่านใดสนใจก็ สามารถติดต่อสอบถามร้านไทยเคนชินของพวกเรา เข้ามาได้เลยนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ ซื้อวันนี้ฟรีทันทีนะครับ ฮาบากิมูลค่า590 บาท ฟรีทันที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  โอ้โห สวยมากนะครับ ใครพลาดเล่มนี้ก็ น่าเสียดายนะครับจริงๆแล้วผมจะ เก็บไว้ทำเองนะแต่ผมไม่มีเวลาแล้วอ่ะ ต้องตัดใจปล่อยไปนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อร้านไทยเคนชินของเราเข้ามาได้เลย